จะมีใครเข้ามาซื้อฮะ
ได้กำไรแค่ไม่กี่บาทเองนะคะ
แถมให้ฉันด้วยนะ
เห็นใจผมหน่อยนะครับ
ก็จะสะดวกแบบเนี้ย
ผมก็ไม่ได้กำไรนะสิครับ
ฉันขอให้แกเนี่ยจนไปตลอดชีวิตเลยนะ
มีคุกค่ะทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ
มีคุกเนี่ยขายกล่องละเท่าไหร่หรอ
อ๋อกล่องละสี่สิบบาทค่ะธรรมดาส่วนพิเศษเนี่ยสี่สิบห้าค่ะ
โห ทำไมขายแพงจังเลยขายแพงขนาดนี้เนี่ยกะจะเอาตัวเองรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยหรือไงฮะมีคุกเนี่ยลงทุนแค่ไม่กี่บาทขายแพงขนาดนี้เนี่ยจะมีใครเข้ามาซื้อฮะ
คุณคะไม่แพงหรอกค่ะร้านอื่นๆเนี่ยเขาขายกล่องละหกสิบเจ็ดสิบเลยนะคะนี่ฉันขายกล่องละสี่สิบเนี่ยได้กำไรแค่ไม่กี่บาทเองนะคะ
ไม่ต้องเอาหลักการมาพูดหรอกนะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันขายได้กำไรเท่าไหร่มันไม่บอกคนอื่นให้รู้หรอก
คุณคะแต่ที่ฉันพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะฉันไม่ได้โกหกเลยค่ะ
เออจริงก็จริง งั้นเอาธรรมดามาหนึ่งกล่องแถมให้ฉันด้วยนะ
ค่ะ
นี่ฉันบอกให้ใส่เยอะๆไงกินแค่นี้จะไปอิ่มอะไร
ค่ะ
นี่ฉันบอกว่าให้แถมตักเยอะๆสิ นี่ด้วยตักเข้าไปเลย
คุณคะแต่ว่าคุณเนี่ยสั่งธรรมดานะคะ
ก็ใช่ไงสั่งธรรมดาแต่ขอแถมให้ฉันเยอะๆหน่อยฟังภาษาคนไม่เข้าใจหรือไง
เข้าใจค่ะ
นี่คุณแค่หมูเนี่ยก็ใส่ไปเยอะหน่อยสิใส่แค่สองสามอันจะไปพออะไรนี่ผักชีด้วยฉันชอบใส่ให้หมดเลยยิ่งดีนะ
นี่ค่ะหมี่คุกธรรมดาสี่สิบบาทค่ะ
อ่ะเงิน ฉันบอกให้แถมให้ไงได้แค่นี้เนี่ยจะไปอิ่มอะไรฮะ แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าแถมอ่ะ
เออคุณคะหยิบไปเป็นกล่องแบบนั้นเขาไม่เรียกว่าแถมแล้วเขาเรียกขโมยแล้ว โห รวยซะเปล่าจะชอบเอาเปรียบคนอื่นนะเนี่ย
หวัดดีพงษ์เป็นไงบ้างขายได้หรือเปล่า
สวัสดีครับคุณดา ก็พอขายได้อยู่นะครับ ว่าแต่วันนี้คุณดาจะเอากี่ไม้ดีครับ
แล้วลูกชิ้นไส้กรอกพวกนี้เนี่ยไม้ละเท่าไหร่พอดีว่าฉันไม่ค่อยได้มาแถวนี้นะก็เลยไม่รู้ราคา
ถ้าเป็นลูกชิ้นหมูไม้ละสิบบาทครับ ถ้าเป็นลูกชิ้นปลากับไส้กรอกไม้ละห้าบาทครับ
แล้วถ้ายำล่ะคิดเงินเพิ่มหรือเปล่า
คิดเพิ่มห้าบาทครับ
โห คิดเงินเพิ่มด้วยเหรอโคเลแค่ไม่กี่ครั้งทำไมต้องคิดเงินเพิ่มด้วยอ่ะ โห เห็นว่าฉันเนี่ยใส่ทองเส้นเบลเลอร์แล้วก็ฉันเป็นคนรวยใช่ไหมถึงได้คิดเงินเพิ่มแบบเนี้ย
เปล่านะครับคุณดา คือผมก็คิดกับลูกค้าทุกคนนั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณดาไม่สะดวกรับเป็นน้ำจิ้มแทนไหมครับ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบ งั้นเอายำแล้วกันนะไส้กรอกสองลูกชิ้นสองแถมให้ฉันสักสองสามไม้แล้วกัน
ครับ
เร็วหน่อยสิ
นี่ครับสี่สิบบาทผมแถมให้หนึ่งไม้นะครับ
อะไรนะสี่สิบบาทได้แค่นี้เองเหรอฉันว่ามันน้อยไปนะ ใส่ฉันเพิ่มสักสองสามไม้สิ
เออคุณดาครับเห็นใจผมหน่อยนะครับ คือกำไรผมก็ได้นิดเดียวแถมไม่พอผมมีลูกเล็กด้วยนะครับค่าใช้จ่ายผมก็เยอะ
ไม่ต้องพูดมากเอาของมา
นี่ครับ
อาเงิน ที่จะแถมให้เนี่ยมันต้องแถมแบบนี้ดูไว้นะ โอ๊ยร้อนก็ร้อนนี่แถมไปเลยสี่ห้าไม้หกเจ็ดแปดเนี่ยเอาไปเลย แบบนี้แหละเขาถึงเรียกว่าแถมระวังตัวให้เถอะนะที่งกแบบนี้เนี่ยจะไม่มีลูกค้าคนไหนมาซื้อ
แต่คุณดาเอาของผมไปหลายไม้เลยนะครับ
ทำไมอ่ะเอาไปหลายไม้แล้วไงก็จะสะดวกแบบเนี้ย
ไม่เข้าใจเลย ทำไมคนรวย ชอบเอาเปรียบคนที่หาเช้ากินค่ำด้วยนะ
เอ่อพริกนี่ขายไงล่ะคะ
ขายถุงละสิบบาทครับ พริกพวกนี้ผมปลูกเองเลยนะครับเพิ่งเก็บมาสดๆเลย
อ๋อเหรอคะ งั้นฉันเอาถุงนึงนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงครับ ขอบคุณสำหรับเงินนี้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะมีอะไรที่พอช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
พริกเนี่ยก็ดูสีสดดีนะเป็นพริกออร์แกนิกเหรอว่าแต่ปลูกเองหรือเปล่าอ่ะ
พริกทั้งหมดนี่ผมปลูกเองครับ
แล้วขายถุงละเท่าไหร่อ่ะฉันเอาถุงหนึ่ง
ถุงละสิบบาทครับ แต่ถ้าคุณจะเอาหมดตะกร้านี่ผมคิดแค่ห้าสิบบาทครับ
งี้ฉันเอาทั้งตะกร้าเลยละกันสามสิบบาทคนกันเอง
ไม่ได้จริงๆนะครับ ไม่งั้นผมก็ไม่ได้กำไรนะสิครับ
อ่างั้นเอางี้แล้วกันนะทั้งหมดนี้เนี่ยฉันเหมาหมดเลยห้าสิบบาทโอเคนะ
ยิ่งไม่ได้เลยนะครับ หมดนี่ถ้าผมขายผมอาจจะได้ตั้งสองร้อยบาทเลยนะครับ
ฉันอุตส่าห์มาช่วยซื้อนะ นี่แล้วแกแน่ใจเหรอว่าแกนั่งหลังขดหลังงอแบบนี้เนี่ยแล้วแกจะขายหมดอ่ะ ถ้าแกขายให้ฉันเนี่ยแกก็จะได้กลับบ้านไวไงไม่ดีเหรอ
ขอโทษจริงๆนะครับ ผมขายไม่ได้จริงๆ
โง่ นี่ไงเป็นเหตุผลให้แกเนี่ยจนแล้วไม่มีวันรวยอ่ะ คนจนเนี่ยไม่รู้จักคว้าโอกาสถึงได้จนดักดานแบบนี้ยังไงล่ะฉันขอให้แกเนี่ยจนไปตลอดชีวิตเลยนะ ขี้งก
ขอโทษนะคะ ฉันเห็นคุณเนี่ยต่อรองราคาแล้วมันขัดใจจริงๆนี่ของซื้อของขายต่อรองราคาขนาดนั้นคุณทำไมไม่ขอฟรีๆเลยล่ะคะ ที่ฉันพูดเนี่ยเพราะฉันอยากให้คุณหยุดเอาเปรียบคนอื่นได้แล้วค่ะ
แล้วแกเป็นใครอ่ะจู่ๆก็มาด่าฉันแกเป็นญาติพี่น้องกับมันเหรอเรียกเป็นเดือดเป็นร้อนแทนคนอื่นจัง
เปล่าค่ะ ฉันแค่สงสัยนะคะว่าจิตใจของคุณเนี่ยทำด้วยอะไรคุณไม่เห็นเหรอคะว่าเขาทั้งพิการแล้วก็ลำบากขนาดนั้นคุณยังจะเอาเปรียบเขาอีกเหรอคะ ไม่ละอายใจบ้างหรือไง
เลิกพูดอะไรโง่ๆแถวนี้สักทีนะไอ้พวกที่ไม่มีต้นทุนชีวิตเนี่ยมันเห็นอะไรมันก็หยิบมาขายหมดแหละเผลอๆของที่ว่าเรามาขายเนี่ยขโมยมาจากคนอื่นด้วยซ้ำ
คุณคะ ฉันว่าถ้าคุณเห็นอะไรบางอย่างแล้วคุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้นะคะ อย่าเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสิคะ เพราะต้นทุนชีวิตของคนเราเนี่ยมันต่างกันค่ะ มีทั้งรวยจนสูงต่ำดำขาวค่ะ
ไหนล่ะคะจะพาฉันไปดูอะไร
นี่ไงคะ คุณดูผู้ชายคนนั้นสิคะกว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะไม่เห็นเหรอว่าเขาลำบากขนาดไหนอะ
พี่กินได้ไหมครับ
นี่ไอ้คนนั้นโอ๊ยออกไปเลยนะใครใช้แกน่ะมาขายในที่ของฉัน
ครับได้ครับขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไปรีบเลยรีบเก็บของแล้วใส่หัวออกไป
ได้ครับ ขอโทษนะครับ
เร็วออกไป
มานี่ค่ะคุณมากับฉัน มาค่ะ คุณดูสิคะ ว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาลำบากแค่ไหน แต่เขาไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาในชีวิตเลยนะคะ เขาต้องดูแลน้องชาย ที่ป่วยติดเตียง แถมไม่พอ ต้องพาน้องชายไปหาหมอทุกอาทิตย์ และเขาเองต้องหาเงินมารักษาน้องชายของเขา
น้อง วันนี้พี่ต้องขอโทษด้วยนะ พี่ขายไม่ค่อยดีเลยอะ แถมยังโดนเขาไล่ที่ แล้วก็พังข้าวของจนเสียหายอีก น้องหิวหรือเปล่า พอดีพี่มีข้าวที่เหลืออยู่อะ น้องกินก่อนนะจะได้ไม่ต้องหิว น้องกินข้าวก่อนนะ โอ้ย
คุณเห็นไหมคะ ว่าเขาพิการขนาดนั้น แต่เขาก็ต้องดูแลน้องชาย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ฉันอยากให้คุณเห็น และที่ฉันพาคุณมาที่นี่ เพราะว่าฉัน อยากให้คุณเห็นกับตา คุณเห็นไหมคะ ว่าเขาอะลำบากแค่ไหน นอนกับพื้น กินมื้ออดมื้อ มันช่างต่างกับคุณมากเลยนะคะ ที่มีบ้านหลังใหญ่หลังโต กินอิ่มนอนสบาย โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ฉันอยากให้คุณเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนความคิดสมัยนะคะ โดยที่คุณ เริ่มจากคนในตลาด ที่คุณเคยเอาเปรียบพวกเขา
ค่ะ
โอ้ไม่ร้องนะครับ เดี๋ยวพ่อเสียบลูกชิ้นก่อนนะ
คุณดูผู้ชายคนนั้นสิคะ ว่าเขาอะลำบากแค่ไหน เขาเองเนี่ยต้องเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ถ้าวันไหนเกิดเขาไม่สบายขึ้นมา เขาก็จะขายของไม่ได้ และต้องอดมื้อกินมื้อ คุณคะฉันอยากให้คุณเนี่ยเห็นใจพวกเขาบ้างค่ะ
ค่ะ ฉันผิดไปแล้ว และมันก็คงสายไปแล้วด้วย ที่ฉันจะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ฉันเคยทำไว้ แต่ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นกับพวกเขาเลยนะคะ
ไม่สายไปหรอกค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ
ค่ะ แต่ที่ผ่านมา ฉันทำไม่ดีกับพวกเขาไว้เยอะ แต่พอได้มาเห็นความลำบากแบบนี้ ฉันกลับรู้สึกแย่ ต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะเลิกเห็นแก่ตัว เลิกต่อราคากับคนอื่น ฉันจะช่วยคนที่ลำบากให้ได้มากที่สุด เท่าที่ฉันจะช่วยได้นะคะ
ดีแล้วล่ะค่ะ